ขอนอบน้อมแด่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ขอคารวะครูบาอาจารย์ และนักปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลาย ก่อนคนจะตายต้องเห็นนิมิตก่อน ตามที่หนังสือโบราณท่านเขียนไว้ คนก่อนจะตายต้องเห็นนิมิต สมัยหลวงพ่อปานท่านเขียนไว้ ท่านบอกว่า ลอกมาจากตำรา ท่านบอกว่า คนก่อนจะตายต้องเห็นนิมิต คือ หนึ่ง เวลาก่อนจะตาย ถ้าเห็นไฟ กองไฟ หรือดวงไฟ แสดงว่าคนนั้นตายแล้ว ต้องไปนรกทันที ไม่ผ่านสำนักพระยายมราช สอง เวลาก่อนจะตาย ถ้าเห็นป่า จะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน สาม เวลาก่อนจะตาย ถ้าเห็นก้อนเนื้อ จะเกิดเป็นคน สี่ เวลาก่อนจะตาย ถ้าเห็นสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล เช่น ของที่เราเคยให้ทาน หรือวัดที่เราเคยทำบุญ พระที่เราเคยไปไหว้ จะเป็นพระพุทธรูปก็ตาม พระสงฆ์ก็ตาม เป็นอันว่า สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลอย่างนี้ ก็จะไปเกิดบนสวรรค์ หรือไปสู่สุคติ ตามที่หลวงพ่อปานเขียนมาอย่างนี้ อาตมาไม่ต้องการที่จะพิสูจน์ แต่ได้ไปประสบเข้า โดยคาดไม่ถึง นั่นก็คือ มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อ จวน นามสกุลจำไม่ได้แล้ว อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลานั้นสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง สมัยท่านจอมพลแปลก พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี ได้เกณฑ์คนไปทำงานที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ต้องการจะเอาคนงานทั้งหมดไปเป็นทหารต่อต้านญี่ปุ่น คุณจวนก็ไปทำงานที่นี่ด้วย เมื่อเลิกสงครามก็เลิกทำงาน กลับมาก็ปรากฏว่าเป็นโรคไข้ ต่อมาก็เป็นวัณโรค คือเป็นโรคฝีในท้องและโรคปอด วันสุดท้ายของชีวิตของเธอ อาตมาไปเทศที่จังหวัดสุพรรณบุรี พอดีกลับมามีคนมาบอกว่า จวนป่วยหนัก ประมาณสี่โมงเย็น อาตมานิมนต์พระไปเป็นเพื่อนสี่รูป ที่นำพระไปด้วยก็คิดว่า คนป่วยหนัก ถ้าเห็นพระอาจจะเป็นมงคลก็ได้ เพราะตามตำราท่านบอกว่า ถ้าเห็นสิ่งที่เป็นกุศล คนนั้นจะไปสวรรค์ พอไปถึงคุณจวนก็อาการหนักจริงๆ หายใจช้าๆ แล้วก็เบาๆลง อาตมาไปนั่งข้างๆ เรียกชื่อ จวน จำฉันได้ไหม ท่านเหลียวหน้ามาพยักหน้า ตอบว่าจำได้ เสียงเบามาก จึงถามเธอว่า เวลานี้เห็นอะไรไหม ไม่ใช่เห็นฉัน มีภาพอะไรลอยอยู่ข้างหน้าบ้าง ท่านก็ตอบว่า เวลานี้มีภาพไฟลอยข้างหน้า ท่านก็แสดงอาการหวาดกลัวไฟมาก เมื่อฟังเท่านั้นก็ตกใจ คิดว่า ถ้าจะไม่ได้การแล้ว นิมิต อย่างนี้ ถ้าเห็น ตายแล้วย่อมไปนรกทันที ก็คิดอะไรไม่ถูกจึงถามว่า จวน ภาวนาว่าพุทโธได้ไหม เธอส่ายหน้าบอกว่า คิดไม่ออก อาตมาจึงหันไปถามภรรยาท่านว่า มีสตางค์ไหม เธอก็ตอบว่ามี ก็เลยบอกว่า ถ้ามีแล้วก็ขอสักยี่สิบบาทได้ไหม เธอก็นำธนบัตรใบละยี่สิบบาทมาให้ อาตมาก็นำไปใส่มือจวน เอามือทั้งสองประกบกัน ในท่าพนมมือแล้วบอกว่า จวน เอาอย่างนี้นะ ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายเป็นของเที่ยง เราจะตายหรือไม่ตายนั้นไม่มีความสำคัญ ตั้งใจทำบุญกันแล้วกันนะ เวลานี้ฉันมาพร้อมกับพระสี่รูป ขอจวนตั้งใจชำระหนี้สงฆ์ ให้คิดว่าของต่างๆในวัดทั้งหลาย ที่มีพระสงฆ์ก็ดี ไม่มีพระสงฆ์ก็ดี เป็นวัดร้างมีพระพุทธรูปก็ดี หรือเป็นธรณีสงฆ์ไม่มีสภาพเป็นวัดก็ดี เราไปนำอะไรมาจากที่นั่นก็ตาม จะเป็นของหนักก็ดี ของเบาก็ดี ของน้อยก็ตาม ของมากก็ตาม มีค่ามากก็ตาม มีค่าน้อยก็ตาม ขอชำระหนี้สงฆ์ด้วยเงินยี่สิบบาท ท่านก็พูดเบาๆตาม แล้วก็น้อมทำท่าผงกศีรษะนิดหน่อย ก็เลยบอกพระสี่รูปว่า คุณทั้งหลาย ถ้าเห็นชอบ สาธุพร้อมกันนะ พระทั้งหลายก็สาธุพร้อมกัน พอพระสงฆ์สาธุพร้อมกัน รู้สึกว่า จิตของท่านสดชื่นขึ้นมามาก ก็เลยถามว่า จวน เวลานี้เห็นภาพอะไร ไฟหายไปแล้วหรือยัง ท่านก็ตอบว่า ไฟหายไปแล้ว ถามว่าเห็นภาพอะไร ท่านบอก เห็นภาพพระประธานในพระอุโบสถวัดบางนมโค เพราะว่าเคยบวชที่วัดบางนมโค แล้วก็ไปทำวัดเป็นประจำ ถามว่าเห็นชัดไหม ท่านก็บอกว่า เห็นชัด อยู่ใกล้มาก เลยบอกว่า จวน นึกในใจก็ได้นะ ออกเสียงมันจะเหนื่อย นึกภาวนาในใจว่า พุทโธ แทนที่ท่านจะนึกในใจ กับออกเสียงว่า พุทโธ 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 เบาๆ ว่าไปสักสามสี่ครั้ง รู้สึกว่าหายใจเบาลง แต่ว่ามีเสียงเล็กน้อย ก็เลยถามว่า จวน เวลานี้เห็นพระไหม ท่านตอบว่า เห็นพระ ถามว่าชัดขึ้นไหม ท่านก็ตอบว่า ชัดเจนแจ่มใสมาก สุขวาวใหญ่กว่าเดิมมาก เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้น นึกถึงพระเป็นที่พึ่งนะ นึกถึงว่าเวลานี้เราอยู่กับพระพุทธเจ้า ภาพที่เห็นคือภาพพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านมาหา มาสงเคราะห์ จะหายจากโรค ถ้าจำเป็นต้องตายก็ไปสวรรค์ ท่านยิ้มนิดหน่อยแล้วก็บอกว่า พอพูดจบก็มีวิมานลอยมาข้างหน้า พระท่านก็ชี้บอกว่า วิมานนี้เป็นของเธอ จึงถามว่า เวลานี้ต้องการอยู่บ้าน หรือต้องการอยู่วิมาน ท่านก็ตอบเบาๆว่า ต้องการวิมานครับ ก็ไม่ต้องรบกวนให้เหนื่อยต่อไป จึงบอกว่า ตั้งใจไปวิมานนะ ภาวนาว่าพุทโธ พุทโธ ท่านก็ภาวนาเบาๆว่า พุทโธ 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 ในที่สุดก็เงียบไป พร้อมกับคำภาวนาและลมหายใจเข้าออก ร่วมความว่า ท่านตายคู่กับพุทโธ เป็นอันว่า นิมิตเครื่องหมายมีจริง อาตมาพบมาเองหลายสิบราย และวิธีแก้ก็มีวิธีเดียว คือวิธีนี้ เพราะว่าเวลานั้น อย่างอื่นมันจะแก้กันไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เงินชำระหนี้สงฆ์ ถ้าบังเอิญเขาไปเป็นหนี้สงฆ์ ก็เป็นสังฆทานและวิหารทาน รวมความว่า เป็นบุญใหญ่ที่เขาจะพึงได้รับ เป็นอันว่า มนุษย์เราที่ตายทุกคนจะเห็นนิมิตก่อน แต่ว่านิมิตที่ดีและถูกตัดรอน เพราะกฎของกรรมก็มี